ครับผมเพชรพิเชษฐ์ หจก.กุ๊ปกุ๊ปสุเทพ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนหนึ่งได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
คือไม่ได้ตองครับ
ก็อยู่ที่เดิมที่บุรีรัมย์เนาะ
ครับผม
แล้วมีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมไฟต์นี้
ก็มีพวกรักประมวลพวกเพชรเสริมสารพวกเดินชนพวกตัวใหญ่ใช่ครับ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายด้วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับผม 23ครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณ175 76
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ65 66ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่าอะไรอีกแล้วนี่เชาเจอมาสองครั้ง
ครับ ครับ
ทั้งสองครั้งเป็นไง
ก็ชนะมาสองครั้ง
ชนะเขาทั้งสองครั้งเลยเขามวยสไตล์
มวยบู๊ครับ
บนวันนี้มาเจอใหม่ไฟต์ที่สามที่ชนะเขานี่แบบไงเบียดกันหรือว่าขาด
ครับผม เบียดกันตลอดครับ
เบียดหมดเลยวันนี้เร็วมาไฟต์ที่สามแต่ที่ต้องต่อเขาปอนด์เลยนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทุกครั้งต่อยกันเวทร้อยเท่าไหร่
36ครับ
136วันนี้เราต่อย35 36คิดว่าวันนี้ย้ำชัยชนะได้ไหม
ได้
แต่ประมาทไม่ได้นะ
ครับผม
สองครั้งนั้นไม่ต้องไปคิดถึงเขาอาจจะมีดีมาคืนก็ได้แต่เราก็ไม่ประมาท
ครับผม ครับผม ครับผม
เมื่อแล้วล่าสุดเราต่อยใครไป
ไต่เพชรชลธารครับ
ที่
ราชดำเนินครับแพ้น็อกครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น ไปโดนอะไร
เตะขาครับ
แล้ววันนี้เป็นไงขาเธอ
ก็ ดีแล้วครับ
เสริมใยเหล็กมาแล้วแข็งแรงนะวันนี้ไม่ปอกแปกแล้วพร้อมมาแจ้งเกิดและย้ำชัยนะไฟที่สาม
ครับผม
คิดวันนี้ย้ำได้ไหม
ทำได้ครับ
ไม่มีปัญหา
ครับผม
อย่างเมื่อกี้ช่างเรียบร้อยผ่านแล้วเนาะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60-70 ครั้ง
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
เด็กชัยภูมิเอาฝากเชิญชวนแฟนครับ
ฝากพี่น้องชาวชัยภูมิบุรีรัมย์ช่วยเป็นกำลังใจวันนี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
พร้อมเอาชนะ
ครับผม
ย้ำชัยนะด้วยแจ้งเกิดด้วย
ครับผม ครับผม
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ